ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ปิดปากเงียบถูกจี้ถามคดีตึกถล่ม เกิดกระแสความไม่พอใจและคำถามดังสนั่นในสังคมออนไลน์เมื่อผู้แทนจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินกลับปิดปากเงียบสนิทหลังถูกสื่อมวลชนจี้ถามถึงความคืบหน้าในคดีอาคารถล่มกลางหน่วยงานรัฐซึ่งสร้างความสลดใจและเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก รายงานข่าวระบุว่าภายหลังการสอบสวนที่ยาวนานกว่า ห้า ชั่วโมงผู้แทนสตง.ได้ปรากฏตัวพร้อมแฟ้มเอกสารจำนวนมาก แต่เมื่อถูกถามถึงรายละเอียดสำคัญที่สังคมและสื่อมวลชนต่างรอคอยคำตอบที่ได้รับกลับจุดชนวนความสงสัยและความไม่พอใจอย่างยิ่ง ขอโทษนะคะพี่ยังไม่ใช่ผู้ต้องหาที่จะต้องมาตามแบบนี้ เพียงประโยคเดียวสั้นๆนี้ได้แพร่กระจายอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์กลายเป็นชนวนให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางถึงท่าทีของหน่วยงานตรวจสอบงบประมาณแผ่นดินที่ควรมีความโปร่งใส หลายคนตั้งคำถามด้วยความสงสัยและผิดหวังว่านี่คือการแสดงออกของหน่วยงานตรวจสอบที่ควรเป็นกลางและพร้อมให้ข้อมูลต่อสาธารณะจริงหรือ ยิ่งถามยิ่งนิ่งเอกสารสำคัญยังล่องหน คำถามสำคัญมากมายยังคงไร้คำตอบเอกสารการตรวจรับงวดงานอยู่ที่ไหนเหตุใดยังไม่ถูกส่งมอบให้กับพนักงานสอบสวนทั้งหมดและเหตุผลใดที่ต้องรอผู้บริหารที่อ้างว่าติดภารกิจสำคัญ ในขณะที่เอกสารสำคัญที่อาจนำไปสู่ความกระจ่างยังคงล่องหนและผู้บริหารระดับสูงของสตง.ยังคงเงียบหายท่ามกลางกระแสความไม่พอใจผู้แทนจากสตง.กลับย้ำเพียงว่าจะส่งเอกสารภายในเดือนนี้โดยไม่มีการระบุวันที่ที่ชัดเจน คำถามร้อนที่สังคมยังรอคำตอบ นี่คือการเยียวยาความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือเป็นเพียงการประวิงเวลาเพื่อรอให้เรื่องเงียบหายไปการปิดปากในครั้งนี้จะกลายเป็นการกลบฝุ่นปกปิดความจริงที่สังคมต้องการทราบหรือไม่ โซเชียลลุกเป็นไฟแฮชแท็กสตงเงียบทำตึกถล่มใครรับผิดชอบตรวจเงินแผ่นดินดินไร้คำตอบ ชาวเน็ตพร้อมใจกันตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและความรับผิดชอบของหน่วยงานรัฐหากหน่วยงานที่ทำหน้าที่ตรวจสอบยังไม่พร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลแล้วใครกันที่จะสามารถตรวจสอบหน่วยงานตรวจสอบได้ความเงียบในครั้งนี้กำลังกัดกร่อนความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อองค์กรที่ควรเป็นเสาหลักแห่งความโปร่งใสของประเทศ